นะครับสิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับใครๆหลายคนที่ถามหามานะครับแม็กขอบ 16 นะครับติดตั้งกับตัวกระบะตอนเดียวของเรานะครับในรุ่นของเจ้า 2.8 ขับ 4 แต่งหน้า GR-S นะครับอันนี้ 16 มาแล้วนะครับกับล้อ Crosswind นะครับตัวนี้ 28575 นะครับ R16 ใส่กับตัวล้อแม็กนะครับก็จะมีประมาณสัก 4-5 ลายนะครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูใครที่สนใจนะครับก็จะเป็น Offset นะครับพอดีกับซุ้มล้อเลยนะครับ-44นะครับจากหลายๆคนที่ แต่งไปนะครับก็จะมีแม็กขอบ 18 แม็กขอบ 20 ซึ่งการบรรทุกการใช้งานเนี่ยก็จะต่างจากตัวขอบ 16 พร้อมกับยางตัวนี้ อันนี้ก็จะแบกน้ำหนัก weight ขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะครับประมาณตัน 7 ตัน 8 อันนี้ก็จะแบกได้ประมาณตันนิดๆนะประมาณนี้ใครที่สนใจเดี๋ยว insert รูปลูกค้าที่เคยแต่งล้อ 16 ไปเดี๋ยว insert ขึ้นให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวคันนี้แต่งเสร็จก็จะมารีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบใครที่สนใจนะครับก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ติดต่อหาแชมป์ได้เลยได้ทุกช่องทางนะครับไปนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ